จากกรณีที่ผู้ประกอบการไทยได้เรียกร้องว่าสินค้าจีนและสินค้าจากประเทศต่างๆที่มีราคาถูกมากๆได้เข้ามาตีตลาดสินค้าไทยจนทำให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยที่เสียภาษีนั้นได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดเพื่อให้เป็นความเท่าเทียมกันแล้วก็ดูแลผู้ประกอบการในประเทศ ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศความตามมติคณะรัฐมนตรีโดยประกาศของกระทรวงการคลังที่ระบุว่าให้มีการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าที่ราคาต่ำกว่า 1,500 บาท โดยมีผลตั้งแต่สินค้าบาทแรก เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 2567 เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการไทยซึ่งมีต้นทุนในการผลิตสินค้าสูงกว่าสินค้าในบางประเทศ กระทรวงการคลังได้ออกประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาและจะมีผลภายหลัง 15 วันคือมีผลตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยความที่ประกาศระบุว่า กระทรวงการคลังได้ออกประกาศลงในราชกิจจานุเบกษารองรับการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% จากสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท แล้วเพื่อแก้ปัญหาความไม่เป็นธรรมในการขายสินค้าให้แก่ผู้บริโภคจากเดิมนั้นที่สินค้ามูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาทจะไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในส่วนนี้จะทำให้ผู้ขายในต่างประเทศที่ไม่ต้องเสียภาษีกับผู้ขายในประเทศที่ต้องเสียภาษีได้รับความเป็นธรรมเท่ากันกฎหมายฉบับนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยเป็นมาตรการชั่วคราวก่อนจะมีมาตรการระยะยาวต่อไป